เจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับบอลวาล์ว เอ่อท่อน้ำนี้นะครับเนี่ยอืมมาจากมิเตอร์นะครับเนี่ยแล้วมันไม่มีบอลวาล์วนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาใส่บอลวาล์วโดยไม่ปิดน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูวิธีการทำเลยนะครับ อ่าก่อนอื่น มาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์เราก็ต้องมีอันนี้นะครับสูบลมจะเป็นสูบแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ ต้องมีลูกโป่งนี่นะครับ ลูกโป่งแล้วก็ยางรัดนะครับ แล้วก็เลื่อยตัดเหล็ก อ่าเลื่อยตัดเหล็ก แล้วก็อ่า กาวนะครับ แล้วก็ไอตัวที่เราจะต่อนี้ครับบอลวาล์วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราต้องมาทำตรงนี้ก่อนนะครับ เอ่อลูกโป่งลูกโป่งนี้ถ้ามันยาวเนี่ยอันนี้มันยาวนะครับผมก็เลยตัด เอาเอาแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมการตรงนี้ก่อน เอาลูกโป่งใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็ รัดยังรัดไว้นะครับ อ่าแล้ว แล้วเราก็อ่านี่ผมใส่ไว้เดี๋ยวถอดกัน อ่าเรา ต้องเอาสายนี้นะครับเนี่ยสายอ่าแหย่ไปในบอลวาล์วนี้นะครับเนี่ยทำแบบนี้เลย นี่นะครับอ่าเดี๋ยวเตรียมไว้ เตรียมไว้นะครับ อ่าแล้วตรงนี้ก็อันนี้สูบเป็นสูบอ่าลมมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวผม ต้องต่อสายไปก่อน อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ ต้องตัดท่อตรงนี้ครับน้ำมันมาเนี่ยน้ำไม่ได้ปิดปิดน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่าเออ อันนี้ เออถังน้ำอยู่ไกลแล้วเจ้าของบ้านก็ไม่อยู่นะครับ นี่ครับกล้องถอยไปหน่อยนะครับเดี๋ยวน้ำพุ่ง โอ้น้ำพุ่งแล้วนะครับ โอ้ย <laughs> เปียกเลยครับ อ้าว ผมลืมเอาผ้ามาด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้อันดับต่อไปเราก็เอานี่แยงเข้าไปนะครับ อ่าเดี๋ยวดูน้ำนะครับเนี่ยเอาอันนี้แยงเข้าไป นะครับเนี่ย แล้วน้ำก็ยังไหลอยู่อ่าเราสูบลมนะครับ อันนี้นะครับ อ่า น้ำมันก็จะอันนี้นะครับเนี่ย ต้องเทน้ำก่อนน้ำมันก็ไม่ค่อยไหลแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าเราต้องรีบทำนะครับเพราะว่าบางทีเดี๋ยวน้ำอาจจะซึมมา อ่าเช็ดเช็ดให้ดีนะครับ แล้วเราก็เช็ดตรงนี้ เช็ดด้านในให้ให้แห้งนะครับ นี่นะครับเนี่ยน้ำหยุดไหลแล้ว แล้วเราก็รีบทากาวนะครับเพราะเดี๋ยวเกิดน้ำมันทะลักขึ้นมา อ่านี่นะครับ เราก็ ทานะครับ ทาให้ทั่วบนวาล์ว ทาตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ สวมไปเลยนะครับ อ่าอันนี้นะครับแล้วเราก็ปล่อย ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ไม่ต้องนานนะครับ นี่ครับเพราะว่ากาวนี่มันก็ใช้เวลาไม่นานก็แข็งนะครับเนี่ย อ่าเป็นการแก้ไข เอ่อ เฉพาะหน้าดีๆเลยนะครับเนี่ยอย่างสมมุติว่าวาล์วตัวเนี้ยถ้าถ้าสมมติว่าบางบ้านนะเขาจะต่อต่อมาจากมิเตอร์เลยเขาจะมีวาล์วตัวนี้อีกทีแล้วถ้าเกิดวาล์วตัวนี้มันพังนะครับเนี่ย เราก็ สามารถตัดต่อเราใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลอง ลองปล่อยลมออกนะครับ อันนี้กาวก็เริ่มแห้งแล้ว อ่านี่นะครับ <laughs> น้ำออกมาอีกแล้วนี่นะครับ แต่เราเราถ้าเราจะต่อด้านนี้นะครับเนี่ยเราจะทำไงเราก็ปิดปิดวาล์วนี้นะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับปิดวาล์วแล้วเราก็อ่านี่ครับเนี่ย คือ เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะครับเนี่ยเราเราก็ทากาวแล้วก็ต่อ ต่อแบบนี้นะครับ เนี่ยอ้าวนี่เดี๋ยวอันนี้ผมต้องตัดออกอีกหน่อย อ่าเดี๋ยวต่อให้ดูให้เสร็จเลยนะครับ นะครับแล้วเราก็ทากาว แค่เอ่อ มันมันสำคัญตรงตรงด้านนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าถ้าเราต่อตรงนี้มันแข็งแล้ว น้ำมันก็จะไม่วิ่งแล้วนะครับมันก็จะ เอ่อปิดวาล์วนี้ได้ อ่านี่นะครับ อ่านี่ครับ อ่าเยี่ยมเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าเราไม่ต้องปิดน้ำเราก็สามารถต่อบอลวาล์วได้เลยนะครับเนี่ย อ่าคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ